SHIBA INU นะครับ ตอนนี้ประสบปัญหามากโดยเฉพาะ shiboshi เนี่ย ที่มีการซื้อขายโดย เอ็น เอฟ ที เนี่ย ลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่มันเคยทำจุดสูงสุด และในนี้นะครับ เป็นจุดที่กำลังจะบอกว่า SHIBA ถ้าไม่ได้ฟื้นเร็วเนี่ย ก็จะมีผลกับ เอ็น เอฟ ที เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิป
คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมข่าวสารเกี่ยวกับ SHIBA INU SHIBA INU นะครับ มีเขาเรียกว่าเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เขาใช้นะครับ สกุลต่างหากที่ไม่ใช้ SHIBA เขาชื่อสกุลตัวนี้นะครับ ชื่อว่า shiboshi นะครับ อยู่ในแพลตฟอร์มของ SHIBA Swap นั่นเองนะครับ และตัวเนี้ย เอ่อ เขาบอกว่ามัน มันผันผวนนะ ตามราคาของ ของ ของคริปโตเคอเรนซีโดยภาพรวมด้วยของ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ shiboshi เหรียญเนี้ยนะครับ มีการลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ โดยเฉพาะไอ้โปรเจกต์ที่จะมาคืออีก หนึ่งหมื่น เอ็น เอฟ ที ที่จับมือกับ Richmond เนี่ยกำลังจะมานะครับ และถ้าเกิดราคาตกต่ำอย่างนี้ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ไอ้ SHIBA Swap น่ะ เครือข่ายของมันเนี่ย มีเงินนะครับ ในส่วนของ เอ็น เอฟ ที ไหลเข้ามานั่นเอง ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้การเทียบค่าของ เอ็น เอฟ ที เนี่ย เขามีการเทียบค่ากับ อี ที เอช นะครับ หรือ Ethereum นะครับ มีความแตกต่างกันเขาจะนับจำนวนตาม เอ็น เอฟ ที ว่ากี่ตัวนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง อี เอส ที นะครับ ศูนย์จุดสาม อี เอส ที นะครับ รวมไปถึง ศูนย์จุดห้าหกห้า เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ อี เอส ที นะครับ ตามราคา อ่า ตามรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที นะครับ ที่จะเป็นการกำหนดค่าของจำนวน Ethereum เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ โดยเริ่มต้นจาก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม แล้วก็ ศูนย์จุดหกห้า ตามคุณค่าของ เอ็น เอฟ ที หรือความนิยมของเหรียญนั้นๆ เอาแหละนะครับ แพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็มีการซื้อขายราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า อี เอส ที นะครับ ตามข้อมูลของ OpenSea งั้นตอนนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่า ราคาเนี่ย ของ เอ็น เอฟ ที ตกต่ำ มากๆเลยนะครับของ SHIBA INU และเป็นส่วนหนึ่งที่ราคา SHIBA INU ไม่ได้มีการขยับอย่างคล่องตัวนะครับ เนื่องจากว่า ตัวของแพลตฟอร์มนะครับ ตัวของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันไม่มีเงินไหลเข้ามาในระบบ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ SHIBA เนี่ย ได้ค้างสต็อกนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสี่ นะครับ สองพันห้าร้อย ในเมื่อวานนี้ เอาแหละนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งเนื่องจาก Shiboshi เนี่ย คือปัญหาหลักนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ็น เอฟ ที เนี่ย ก็เป็นปัญหาหลักเหมือนกันนะครับ คนมีการซื้อ เอ็น เอฟ ที ตลอดนะ ผมบอกเลยนะครับ แต่ความผันผวนเนี่ยทำให้ อ่า การสูญเสียมูลค่าเนี่ยนะครับ แล้วเงินที่เข้ามาในแพลตฟอร์มเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ เอาแหละนะครับ ข้อมูลนี้มันก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แต่หลักๆแล้วคือความผันผวนของเหรียญ ตัวแม่นะครับ เหรียญใหญ่อย่าง Bitcoin และ Ethereum นะครับ ยิ่ง Ethereum มีค่าลดลงไปเท่าไหร่อย่าง ในช่วงของขาลง Ethereum ลงถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้น อี เอส ที เนี่ย เมื่อเทียบค่าหน่วยเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดหกห้า มันก็ลงไปเรื่อยๆนั่นเอง และสิ่งนี้ผมก็จะบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่า ความผันผวนของเหรียญมีส่วนด้วย แต่ตอนนี้ SHIBA กำลังแก้ไขตรงนี้นะครับ บอกว่าอีกหน่อยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Metaverse เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็ GameFi เนี่ย เขาต้องใช้เหรียญ Stablecoin ของเขาเนี่ยในแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นตัวสำรองแล้วนะครับ ตอนนี้มีข่าวจากจากทีมงานของ SHIBA แล้วนะครับ ว่าจะมีการผลิตเหรียญ SHIBA INU นะครับ ที่เป็น เอ็น เอฟ ที ในเครือข่ายเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อจะทำให้ เงินนะครับ กลับเข้ามาในระบบแบบไม่ได้ ขาดทุนนะครับ หรือสูญเสียมูลค่าหรือความผันผวนไปตามราคาตลาดนั่นเอง เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราพูดโดยรวมแล้วว่า SHIBA INU เนี่ยจะ go to the moon แน่นอนนะครับ เราเห็นปัญหาตรงนี้แล้วที่เกิดขึ้นทำให้ SHIBA น่ะ มันไม่มีเงินเข้ามาในระบบที่ดีพอ นะครับ และส่วนหนึ่ง SHIBA INU ต้องใช้เวลานะครับ รอเหรียญใหญ่โต เห็นไหมครับ ปัญหาคือตอนนี้กลายเป็นว่าแพลตฟอร์มไม่สามารถที่จะรักษามูลค่าของตัวเองได้ ต้องรอเหรียญใหญ่อย่างเดียว จนทำให้ SHIBA เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ด้วยตัวเหรียญของมันเอง และถ้าเกิดแก้เรื่อง เอ็น เอฟ ที เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ Stablecoin เมื่อไหร่ ผมคิดว่า ราคาเนี่ยน่าจะมีการรักษามาตรฐานในตัวเหรียญของมันเองได้บ้างนะครับบางเฉพาะบางเวลาเท่านั้น เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทักเข้ามาได้ที่เพจเลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ และย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ศึกษานะครับ การลงทุนควรจะศึกษาก่อนการลงทุนนะครับ เพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงมากๆ และผมมีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อยู่ที่ศูนย์ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์นะครับ อุปทานมี พันล้านล้านเหรียญ การเผา สามเปอร์เซ็นต์ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทักเข้าไปที่เพจ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเข้ามาเข้าไปที่กลุ่มให้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จะติดตามช่องของเราด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญต้นน้ำนะนะครับ และผมก็หวังว่า SHIBA INU นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้